สี่เทคนิคแพ็คแหนแดงยังไงไม่ให้เน่า สวัสดีค่ะ พบกับครูกัญโอแกนีค่ะ วันนี้จะให้มาดูเทคนิคการแพ็คแหนของสวนอิ่มสุขโอแกนีกันบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่ง นำแหนขึ้นจากกะละมังแล้วก็นำมาผึ่งไว้แบบนี้ให้หมาดนะคะ ถ้าแฉะเกินไปก็จะทำให้แหนเน่าได้ค่ะ ข้อที่สองค่ะ เราจะมีกระดาษเอาไว้ซับความชื้นนะคะ ที่อาจจะระเหยออกมาตอนที่อยู่ในกล่องพัสดุ แล้วถุงตัวนี้เราใช้เป็นถุงเย็นค่ะ ข้อที่สาม เราก็จะห่อด้วยใบตองแบบนี้ค่ะ ใบตองจะช่วยอุ้มความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีนะคะ โดยเฉพาะเวลาเจอความร้อนอยู่ในกล่องพัสดุค่ะ อ่า ข้อที่สี่นะคะ อันนี้สำคัญค่ะ เราก็จะใส่หลอด เห็นไหมจะเจาะด้านข้างสลับกันนะคะ เอาใส่เข้าไปเพื่อให้ระบายอากาศค่ะ หลอดตัวนี้เราจะใช้หลอดแข็งนะคะ ถ้าหลอดนิ่มก็อาจจะมีการพับได้ หรือเอาหลอดที่ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ เราจะมีใบตองมาปิดปากถุงอีกทีหนึ่งโดยที่ให้หลอดตัวนี้โผล่ขึ้นมา ก็เราใช้หนังยางมัดปากอีกทีหนึ่งเปิดไว้แบบนี้นะคะ ให้หลอดโผล่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นในการแพ็คแหนสไตล์สวนอิ่มสุขโอแกนีแล้วนะคะ พร้อมใส่กล่องพัสดุส่งลูกค้าแล้วค่ะ รอรับได้เลยค่ะ